ตะลุยไปให้ถึงที่เลย
สนับสนุนโดยห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์คิดจะทำบุญคิดถึงห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์ call center 028653999 www.สังฆภัณฑ์.com
กลับมาในช่วงของอาชีพพารวยนะคะ สัปดาห์นี้ยังต่อเนื่องกันเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษานั่นเองค่ะแชร์ยังอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นห้างที่ครบวงจรมากๆ เกี่ยวข้องกับสังฆภัณฑ์ในงานบุญแล้วก็พิธีกรรมทางศาสนาด้วยค่ะ ครบวงจรใหญ่ที่สุดและก็แห่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ต่อเนื่องกันไป เราจะพูดคุยในเรื่องราวของพระพุทธรูปนั่นเอง คุณสามารถมีห้องพระอยู่ภายในบ้านได้ แต่ห้องพระของคุณจะต้องจัดวางอย่างถูกต้องอย่างไรให้เหมาะสม รวมทางพระพุทธรูปจะมีความสำคัญมากน้อยเพียงใด ผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราแน่นอนเลยค่ะ คุณสกลแสงมาลีนั่นเองอยู่ทางด้านนู้นค่ะ สวัสดีค่ะคุณสกล
สวัสดีครับ
โอ้ยคำถามแรกที่อยากจะขอเรียนถามก่อนเลยนะคะเมื่อสักครู่เดินชมพระพุทธรูปมา
ครับ
ในใจของเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะพระพุทธรูปที่เราเคยเห็นน่ะคืออยู่ในวัดอยู่ในที่สูงเราจะกราบไหว้แต่เมื่อสักครู่เดินผ่านมาเฉยเลยผิดไหมคะอย่างนี้
ครับ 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 ไม่ผิดครับ
ค่ะ
ฮะ เราเดินผ่านผู้ใหญ่ก็เดินด้วยความสำรวมด้วยความอ่อนน้อม
ค่ะ
ก็จำเป็นฮะเป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราต้องเดินผ่านแต่ด้วยจิตสำนึกของเราก็สุภาพอ่อนน้อมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋ออย่างพระพุทธรูปที่เราเห็นก็เหมือนกับเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ความสำคัญของพระพุทธรูปคืออะไรอะคะ
ก็เป็น รูปเคารพแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นสิ่งเคารพสูงสุด
อืม ค่ะ
พระพุทธองค์เป็นที่พึ่งของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ค่ะ
นะฮะเราก็จะต้องแสดงความเคารพ ด้วยความ เหมาะสมด้วยความศรัทธาด้วยสิ่งอันควรนะครับ
ศรัทธา อาค่ะแต่ปกติแล้วเราก็จะกราบไหว้ด้วยความศรัทธาอยู่แล้วแต่เมื่อมาอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
เราจะเห็นพระพุทธรูปเยอะมากๆเลยเราจำเป็นจะต้องกราบก่อนแล้วค่อยสัมผัสตัวองค์ท่านหรือว่ายังไงไหมคะเวลาเราจะมาดูว่าเราจะซื้อ
ครับ
พระอะค่ะ
ก็ควรครับ
อืม
นะฮะลูกค้าของเราที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ จะอ่อนน้อมแล้วก็ปฏิบัติ ต่อ
อ๋อ
หลวง เจ้าประคุณสมเด็จโต
ค่ะอืม
ท่าน เดินบิณฑบาตผ่านไปพระพุทธรูปยังทำไม่เสร็จท่านก็ยังนมัสการเลยครับนะมีลูกศิษย์ถามว่าหลวงพ่อไหว้อะไร
อืม อา ค่ะ ค่ะ
ท่านก็บอกว่าก็ไหว้พระพุทธเจ้า
ค่ะ
ลูกศิษย์ก็บอกว่าเขายังทำไม่เสร็จเลยหลวงพ่อ
ค่ะ
หลวงพ่อท่านบอกว่าท่านน่ะสำเร็จแล้ว ท่านเป็นองค์สมเด็จพระสัมพุทธเจ้าตั้งแต่ช่างเขาตั้งใจที่จะสร้างให้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเพราะฉะนั้นท่านไม่ประมาท
อ๋อ ค่ะ
ในการกระทำทั้งปวง
ค่ะ
ครับ
แล้วปกติแล้วเวลาที่มีพระพุทธรูปหลากหลายไซส์ด้วยกันนะคะตั้งอยู่ณที่นี้ผู้ที่จะมาหาซื้อหรือว่าเขาเรียกว่าเช่าหรือว่าอะไรคะมาบูชานะคะ
ครับ ครับ มาบูชา ครับ
เขาจะเป็นไปในลักษณะไหนคะคือบูชาที่บ้านหรือว่าบูชามอบถวายวัดนะคะ
พระพุทธรูปจะมีสองส่วนส่วนที่เป็นพระบูชา
ค่ะ
ประดิษฐานบนโต๊ะหมู่ก็จะมีขนาดเล็ก
อืม อา
นะครับส่วนที่เป็นองค์ใหญ่เนี่ยก็จะนำไปถวาย ตามวัดตามอารามต่างๆเพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชาครับ
ค่ะ อา แสดงว่ามาสั่งทำที่นี่ได้
ได้ครับ
คือมีครบหมดเลยครบวงจร
มี ครบวงจรนะฮะเราเป็นห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์ที่กว้างขวางและก็ใหญ่โตก็เลยมีพื้นที่มาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีพระพุทธปฏิมาหรือพระพุทธรูปเนี่ย
ค่ะ
ให้ เลือกได้มาก
ค่ะ
มากครบทุกปางทุกขนาด
ค่ะ
ครับ
มีแบ่งเป็นกี่ประเภทไหมคะหรือว่าจริงๆมีครบทุกประเภทเลย
มีครบทุกประเภทครับ
โอ้โฮค่ะ
นะฮะพระพุทธรูป ก็จะเป็นทองเหลืองหล่อเป็นส่วนใหญ่นะครับที่ว่ามีหลายแบบนี่ก็คือแบบที่เป็นทองเหลืองขัดเงาหรือว่าพ่นทอง
ค่ะ อืม
หรือว่าลมดำหรือว่าปิดทองคำแท้นะฮะซึ่งก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
พระพุทธรูปซึ่ง
อืม
จะเตรียมไว้ให้ตามความพร้อมตามความศรัทธาของเจ้าภาพครับ
ค่ะ อานะคะอย่างองค์ทางด้านหลังนี้เป็นองค์ที่ใหญ่โตมากๆอันนี้คือมีเจ้าภาพสั่งแล้วหรือว่าเราจัดสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนเข้ามาดูแล้วต้องการอยากจะบูชาด้วยตนเอง
ครับ ครับ นะฮะเตรียมไว้ให้เลือกครับ
เตรียมไว้ให้เลือกเลยนะคะก็มีครบจริงๆทั้งองค์ใหญ่องค์เล็กนะสำหรับเรื่องราวของการบูชาพระโอเคเราไปที่วัดเราบูชาพระได้เพราะที่วัดถือว่าเป็นสถานที่รวบรวมความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธาอยู่แล้วแต่ถ้าเราอยากจะบูชาพระที่บ้าน
ครับ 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 ครับ
แน่นอนหลายๆบ้านก็จะมีห้องพระนะความสำคัญในการจัดห้องพระสิ่งจำเป็นที่สุดน่าจะอยู่ที่อะไรคะ
ใช่ครับ ก็อยู่ที่โต๊ะหมู่บูชาครับ
อืม
ถ้าไม่มีโต๊ะหมู่บูชาก็ไม่มีที่สำหรับที่จะประดิษฐาน
ค่ะอืม
นะครับเพราะฉะนั้น เพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกครอบครัวของบ้านทุกหลังนะครับก็ควรจะมีการจัด
ค่ะ
ห้องสำหรับเป็นห้องพระ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็จะต้องมีโต๊ะหมู่บูชาเพื่อไปประดิษฐานพระพุทธรูปไว้
ค่ะ
<coughs> เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
ของทุกคนในบ้านนั้นให้เกิด
ค่ะ
ความสุขความสวัสดิมงคลครับ
ควรจะมีห้องพระ
ครับ
นะคะไว้เป็นที่ที่สร้างความสงบให้กับบ้านด้วยควรจะมีโต๊ะหมู่บูชาควรจะมีพระพุทธรูปไว้กราบไหว้
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
นะแต่บางบ้านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่มีโต๊ะหมู่เออฉันไม่มีห้องไม่มีพื้นที่มากมายเราจะเลือกยังไงดีควรจะมีโต๊ะหมู่บูชาไว้ในมุมใดมุมหนึ่งของบ้านอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้เหมือนกัน
ครับแล้วก็ ให้เหมาะสมตามขนาดของพื้นที่โต๊ะหมู่บูชาก็มีหลายขนาด
อืม ค่ะ
ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
อา
ครับก็สามารถปรึกษา
ค่ะ
แล้วก็มาเลือกได้ที่ห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์ก็มีให้เลือกครับ
มีครบอีกแล้วนะคะอย่างบางบ้านอย่างเช่นบ้านแชร์เป็นต้นคุณสกลนะคะพื้นที่เล็กๆนะคะก็จะเป็นเรียกว่าตัวชั้นวาง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตั้งพระแบบนั้นก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ข้อจำกัดของแต่ละบ้าน
ครับ แล้วแต่ข้อจำกัดครับถ้าสมมุติว่ามันไม่มีพื้นที่ที่จะตั้งโต๊ะหมู่จริงๆ
ซึ่งค่ะ ค่ะ
ก็จัดให้เป็นหิ้งพระก็ได้
หิ้งพระ
ครับ
ใช่แล้วแล้วแต่ความสะดวกนะคะไม่จำเป็นต้องแบบ
ครับ ครับ
full steam เป็นโต๊ะหมู่ก็ได้แต่ว่าถ้าหากว่าเราอยากจะมีห้องพระส่วนตัวที่เรียกว่าเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนทั้งบ้านเลยก็ว่าได้
ครับ
โต๊ะหมู่บูชามีกี่ประเภทอะคะ
หลายประเภทครับ
อ๋อแบ่งแยกยังไงบ้างอะคะวิธีการแบ่ง
นะ ก็ โต๊ะหมู่บูชาจะมีตั้งแต่ หมู่1หมู่2หมู่3หมู่4หมู่ 5 หมู่6 หมู่ 7หมู่8หมู่9ไปเลยครับ
<laughs> เหมือนลูกเสือเลย เหมือนหมู่บ้านด้วย
ใช่ครับนี่ทีนี้ว่าในแต่ละหมู่เนี่ยก็จะมีแบบไม้สักเรียบไม้สักล้วนหรือว่าเป็นมุกไทยมุกจีน
อ๋อ ส่วนประกอบ
นะมันก็เป็น รายละเอียดของลวดลายนะฮะแต่ละแบบก็ยังจะมีลวดลายที่แตกต่างกันไปอีกลายกนกลายพิกุลลาย
ค่ะ
ดอกพุตานอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ แล้วแต่ว่าคนนิยมแบบไหนอย่าง 1 ถึง
ใช่ครับ
9เนี่ยคือนับตามอะไรคะนับตามโต๊ะเหรอคะ
ตามโต๊ะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วเราควรจะเลือกแบบไหนดีคะเลือกตามขนาดบ้านเหรอคะ
โดยปกติก็เลือกตามความเหมาะสมตามขนาดบ้านนะฮะแต่ค่านิยมของคนไทยนิยมเลข 9ก็เลือกเลขหมู่ 9ทีนี้หมู่9เนี่ย
อ๋อค่ะ ก็ต้องหมู่ 9 ค่ะ
คือขนาดหมู่แต่ขนาดของโต๊ะเนี่ยก็จะมีหน้า7หน้า8หน้า9คือโต๊ะเนี่ยมันก็ขนาดเล็กกลางใหญ่ต่างกันออกไปอีก
อ๋อ ค่ะ มีรายละเอียดออกไปอีกอย่างนี้วิธีการบูชากันมากโอเคเรามีโต๊ะละไม่ว่าจะเป็นหมู่7หมู่8หมู่9เยอะไว้ก่อนเลขสวยยิ่งหมู่9ยิ่งเลขสวยเลยเราจะตั้งวางจัดวางพระพุทธรูปหรือว่าสิ่งที่เราจะบูชายังไงบ้าง
ครับ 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 พระพุทธเจ้าต้องไว้สูงสุด
อืมค่ะ
นะครับ นะส่วน
เทพบางบ้านมีเทพ
เทพหรือหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยถ้ามีความพร้อมควรแยกครับ
อืมค่ะ
นะไม่ควรรวมกัน
แยกโต๊ะเลยเหรอคะ
<coughs> ใช่ครับ
อ๋อไม่ควรจะรวมกัน
ครับ
นะคะก็คืออาจจะมี
ถ้ามีขีดจำกัดไม่มีความพร้อมจริงๆก็ต้องเอาไว้ล่าง
อืม
ครับต้องไว้ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าครับ
ต้องไว้ให้ถูกต้อง
ครับ
นะคะการบูชาถึงจะได้แบบสูงสุดแล้วก็เป็นงานบุญที่สูงสุดด้วย
ครับ
นะคะอันนี้เป็นเรียกว่าคำแนะนำคุณผู้ชมบางท่านอาจจะอยากมีห้องพระแต่ว่าไม่รู้ควรจะจัดวางยังไงมาที่นี่ห้างสังฆภัณฑ์
ครับ ให้คำปรึกษาครับ
พร้อมทุกอย่างเลยจำเป็นไหมคะจะต้องมีพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปเข้าบ้านหรือว่าการทำห้องพระ
ครับแล้ว จริงๆแล้วไม่จำเป็นครับ
อืม
ก็พระพุทธองค์สอนว่าคิดดีพูดดีทำดีเวลาไหนเวลานั้นคือเลิกดี
ก็ได้ ค่ะ
ครับ
อ่า
จิตใจเราบริสุทธิ์ที่จะทำอย่าไปกังวลอะไรนะทำด้วยความอิ่มเอิบใจ
ค่ะ ค่ะ
เวลาไหนก็ดี
อืม
ทำในสิ่งดีๆนะครับ
ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์เราพร้อมจะให้คำแนะนำในสิ่งดีๆเสมอ
นี่
ครับ
นะคะอีกอย่างหนึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้ยินมานะคะระหว่างที่คุณสกลคุยกับทางลูกค้าเองก็ตามนะคะ
ครับ
เวลามีคนมาจับจ่ายซื้อของหรือว่าจะมาสร้างพระถวายอะไรก็ตามเห็นทางคุณสกลบอกว่ายินดีที่จะช่วยด้วยเหมือนกับเป็นการร่วมบุญ
ครับ ถูกต้องครับ
แปลว่าอะไรอะคะ
ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ย สินค้าทุกอย่างมันมีต้นทุน
ค่ะ
บางครั้ง ท่านก็ จะขอต่อบ้างอะไรบ้างซึ่ง
อา ค่ะ
ที่เราให้ได้เราก็ให้เพราะเราไม่ได้บวกอะไรมากมายอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
โอกาสดีๆ
อืม
นะในสิ่งดีๆที่ลูกค้าทำเนี่ย
ค่ะ
ท่านเอาบุญมาให้เราท่านกำลังไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระพุทธรูปสร้างระฆังฆ้องกอง
ว้าว อืม ค่ะ
ให้กับวัดที่ขาดแคลนที่ยากจนเนี่ย
อืม
ทางเราเนี่ยยินดีที่จะร่วมสร้างบุญนั้นด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เรื่องของการลดราคาหรอกครับการทำบุญเนี่ยมันทำด้วยศรัทธา
อืม ค่ะ
นะครับ ลูกค้าหลายท่าน เข้าใจหลักนี้ดีก็ ไม่ขอลดราคาเพราะว่ามาลดบุญของตัวเองทำไมแต่ว่าเราเองมีศรัทธาเราก็ร่วมสร้างบุญ
ค่ะ อืม
เพราะเรารู้ว่าเขากำลังจะไปทำบุญเราก็ร่วมด้วยนะฮะก็เป็นโอกาสที่ดีที่อยู่ๆบุญก็เดินทางมาหาเราครับ
อืม ค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะถึงเป็นคำตอบได้ในหลาย ๆคำถามของเรานะคะว่าทำไมอาชีพห้างสังฆภัณฑ์ถึงเป็นอาชีพสร้างบุญนั่นเองนะคะเพราะว่าเหมือนกับคนมีคนเดินเข้ามาหาเราให้เราได้ร่วมทำบุญไปด้วยในขณะที่อาชีพตรงนี้ที่คุณสกลทำเองก็เป็นอาชีพสร้างบุญเป็นอาชีพทำบุญและต่อยอดให้หลาย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ
ๆ คนได้มีอาชีพสร้างบุญได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นโอกาสหน้านะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเลยสำหรับใครที่อยากก้าวตามคุณสกลอยากมีอาชีพสร้างบุญแบบนี้นะคะคุณสามารถเป็นเจ้าของห้างสังฆภัณฑ์ได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นขนาดย่อมๆในธุรกิจรูปแบบของแฟรนไชส์น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะจะต้องลงทุนอย่างไรมีแนวคิดอย่างไรและหลักการบริหารของคุณสกลเองวางไว้อย่างไรต้องติดตามต่อสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ขอบพระคุณมากๆค่ะคุณสกล
ครับผมสวัสดีครับ
และสำหรับใครนะคะที่อยากจะทราบเรื่องราวก่อนอาจจะโอ๊ย ใจร้อนไม่อยากรอถึงสัปดาห์หน้านะคะติดต่อไปได้ค่ะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะคะเป็นตัววิ่งค่ะเราขึ้นให้เป็นระยะเลยหวังว่าทุกคนคงจดจำกันทันนะสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะสำหรับใครอยากมีอาชีพนะคะเราย้ำอีกหนึ่งรอบละกันอาชีพแฟรนไชส์สำหรับธุรกิจสร้างบุญแบบนี้ส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ